ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องตัว bar cut list ไปนะครับ หรือว่าพูดได้ง่ายก็คือเป็นการวางแผนการใช้วัสดุเพื่อให้เหลือเศษน้อยที่สุด คือถ้ามันเป็นพวกเหล็กข้ออ้อย เหล็กเส้นกลมต่างๆเนี่ยเศษพวกนี้จะเอาไปใช้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าเราดัดมันเองถูกปะมันจะมีไม่กี่ SKU หรอกหมายถึงว่ามีเหล็ก 9 เหล็ก 12 เหล็ก 16 ที่ใช้ใช้กันในบ้านทั่วๆไปส่วนมากก็แค่นี้นะครับไปสักอันก็ 20 คงไม่เกินนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเศษมันก็สามารถจัดเอาไปทำอย่างอื่นได้ เหลือเศษน้อย หรือตัว smart board หรือพวกไม้อัดต่างๆ ต้องวางเศษอย่างไร อันไหนต้องโชว์ร่องนะครับ โชว์ pattern laminate ต่างๆ แต่ตัวที่ยากในวงการคืออะไรรู้ไหมอลูมิเนียม เพราะตัวอลูมิเนียมเนี่ย section มันเยอะมากๆนะครับ และความที่ section มันเยอะเนี่ย บางที frame บน frame ล่างกองตบรางธรณีอะไรแบบเนี้ย บางทีมันก็ยากที่จะเอาไปใช้ต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมเพิ่งเจอมาเลย หน้าต่างที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ความยาวอยู่ที่3เมตร40 โอ้โห แม่งโหดจริง ๆ แล้วแม่งหลายชุดอะเยอะชุดมากๆนะครับ ตัวนี้ถ้าคิดราคาผิดนี่เจ๊งได้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมา 6 เมตร หรือ6เมตร40 3เมตร40 นี่ถ้ามา 6 เมตรก็เหลือ 2.6 ทิ้ง นึกออกปะหรือถ้ามา6เมตร40ใช้3เมตร40 เหลือ 3 เมตร แล้วต้องใช้3เมตร40แบบมันต่อไม่ได้ ทิ้งอีก คือแม่งโคตรโหดนะครับ วันนี้ผมคุยกับอลูเฟม ถ้าใครที่ใช้เยอะจริงๆนะอลูเฟมมีบริการเขาเรียก cut size คุณจะทำหอพักทำคอนโดทำอะไรที่มันแบบ หรือบ้านจัดสรรที่เป็น pattern เดียวกันเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ลงเลข 6 เมตรอะเวลาหารหรือ 6.4เนี่ยคุณสามารถสั่งตัดได้ถ้าจำนวนมากพอ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์อลูเฟมหรือใครมีลิงก์แล้วก็ inbox ไปถามแล้วกัน แต่ประหยัดได้เยอะมาก คิดดูดิ จากเส้นหนึ่งทิ้งเศษอะกลายเป็นว่าผมสั่ง 6.8 อย่างเงี้ยได้ 2 เส้นเต็มๆ หรือสั่ง 3.4 แม่งได้ใช้ทุกมิลลิเมตรทุกเซนติเมตรของเส้นอลูมิเนียมนั้นๆน่ะลดลงไปเท่าไหร่อ่ะ เฉพาะเส้นพวกนี้เกือบ 40%นะเว้ยเฉพาะ section พวกนี้แล้วผมไม่โดน section เดียวโดนหลาย section ก็ลองติดต่อดู ติดต่อสอบถามดูนะครับอลูเฟม มีความสุขกับงานก่อสร้างครับ